สวัสดีด้วยนะวันนี้เราอยู่ในการให้ mc เราก็จะมากลายร่างเดนริวกันนะครับผม ฮาคุริว มินิริวฮาคุริวแล้วก็ไคริวนะฮะ เอิ่ม เครียดหนักแล้วการกด หินลึกลับ จัดไป นี่ฮะ อยากได้มานานแล้ว แต่ก็เสียดายหินลึกลับมากเลยนะ ก็จะเก็บได้ขนาดนี้ มันเป็นตัวที่โหด อยู่นะ ถือว่าโหดพอสมควร เราก็จะมาลองสู้กันเลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูนะว่ามันบัฟอะไรบ้าง ท่านะท่าท่าท่า <coughs> โอเค อืมนี่เลยดีกว่า ก็ มาติดกันอ๋อตอนนี้ไวแฮะ โอเคไม่น่าจะไวแล้ว นะฮะมันก็ ประมาณนี้แหละ เอิม โอเคนะฮะพลังไม่ต่างกันมาก บัฟก่อนเลย โอ้ทีเดียวตายนะฮะ โอเคนะหมัดสายฟ้าก็ไม่ใช้กันเลยนะผม พอเถอะเราจะมาอ่านท่ากันเลยนะ แล้วก็จบคลิปไปเลย ก็ประมาณนั้นแหละ หรือว่าจะเปิดกล่องด้วยดิเปิดกล่องด้วยนะ อืม เราก็สะสมกล่องกันมานะกะว่าจะรอเยอะๆแล้วค่อยเปิด โอ้โหไม่ได้อยากได้อะไรเลย อันสุดท้ายยังพอว่าอยู่นะ โอ้โห ให้มาได้ โอเคนะได้สีทองไหมรู้สึกเหมือนได้มาโอ้โหได้อันนี้มาด้วยนะ ได้ซึมซับมาด้วย ซับได้มาหนึ่งอันเห็นอันนี้ได้มาหนึ่งอันด้วยนะ แล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้ว อ๋อโลนี่นะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ มันจะมีขายในร้านค้า วี ไอ พี ด้วยนะ ซึ่งผมว่าโชคดีได้มาแค่อันเดียวนะฮะ กล่อง เราก็เครียดกดกันนะฮะ เพราะฉะนั้นจะเอาไว้วันหลังแล้วกัน หรือไม่ก็นอกรอบนะนอกรอบ นี่เราก็จะอ่านท่าเลยนะ นี่บอลสร้างความเสียหายท่า normal ตัวนี้จะอยู่ในสภาพมึนงงหนึ่งรอบนะฮะ damage ร้อยห้าห้าเลยนะถือว่าแรงอยู่เอ้ยแรงมากด้วย นี่ก็ธรรมดานะ ไม่มี buff อะไร damage ห้าห้า อันนี้ buff นะฮะ เพิ่ม Special Attack สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่ม Speed สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลสามรอบ แล้วก็ใช้หมัดสายฟ้ามีโอกาสทำให้ศัตรูติดอัมพาตหรือติดชานะฮะนี่อัมพาตคืออะไรวะ เออช่างฮะอัมพาตนั่นแหละ เพิ่ม Special Attack นะฮะตัวนี้ ก็ประมาณนี้เลยใส่ Special Attack ที่เราได้กันมาก็ไม่ได้แย่นะ ไม่รู้ว่าใช่ปะได้ Special วะโอเคนะ ก็ไม่ได้แย่นะ ลบลบ Attack ก็ก็แต่ speed น้อยไปนิด เราก็จะไม่กดกันนะครับผม เพราะหินก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ ไม่รู้ว่ามีวะนะฮะมีสี่อันใช้ไปหมดแล้ว เราก็จะมาดูกันแค่นี้เลยนะฮะ มินิริวเออ การหามินิริวนะฮะมินิริวจะหาได้จากการจับ ซึ่งรู้กันทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าคลิปมันสั้นเกินไป นี่นะ ก็จะออกตอนถุงทรายกันนะผมนะฮะก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คือมันมีต่อสู้อัตโนมัติแล้วนะครับผม เราแค่กดไว้มันก็สู้เอง ซึ่งควรสู้นะฮะ เพราะว่ามันให้หินลึกลับด้วยสำหรับคนที่อยากได้นะ คนไม่อยากได้ก็มันเข้า เราเล่นเข้ากันทุกคนแหละครับ มันจะดีต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณ ประมาณนี้แหละครับผม มันซื้อได้หลายอย่าง จะไปดูร้านค้าอ่าไม่งั้นก็กดหยุดไปแล้ว เออเลยไม่ไป นี่นะซื้อได้หลายอย่างเลย หินลึกลับนะจำเป็นต้องซื้อนะครับผม เอาไว้กลายร่างเกโคกะ หินลึกลับ มาร้านค้ากิ้ว ไม่ซื้ออะไร เอาอาเซอุสนะครับผมเอาไปย่อยชิป โอ้ ได้น้อยนะฮะ ก็จะมาพูดอะไรกันนิดนึง ซึ่งไม่รู้นะว่าจะพูดว่าอะไรดี แล้วหมดไปเลยแรกนะฮะ ตอนนี้เราไม่ใช้ของพวกนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรทำกันแล้วนะฮะ นี่ก็คงจะจบคลิปกันเพียงแค่นี้ สวัสดีครับผม